บางครั้งในวันที่เราทำความดีอ่ะคนอื่นมักจะไม่ค่อยจดจำ แต่ในวันใดที่เราทำผิดพลาดอ่ะคนอื่นมักจะเอาข้อผิดพลาดของเราไปย่ำยีจนทำให้เราเกิดความรู้สึกเสียหายดังนั้นเวลาใครพูดถึงเราไม่ดีอ่ะเราก็ไม่ต้องไปเสียใจ เพราะในสายตาของคนที่ไม่ชอบเราอ่ะ ต่อให้เราทำดีแค่ไหนมันก็ไม่มีค่าสำหรับเขา ความสุขอ่ะอยู่ที่เราคิด ชีวิตอ่ะอยู่ที่เราปั่น ความฝันอ่ะอยู่ที่เราสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะอยู่ที่ตัวเราเองเพราะปาก จะลำบากก็เพราะคำ จะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวเราทำ จะสูงจะต่ำมันอยู่ที่ใจเราศึกษาและเรียนรู้เอาเอง ยามต่ำต้อยด้อยค่าอย่าท้อแท้ ยามอ่อนแอเหนื่อยล้าอย่าสิ้นหวัง ยามหดหู่รันทดใจอย่าหมดพลัง ชีวิตยังคงอยู่สู้ต่อไป
คนที่รู้ตัวจะไม่มีวันลืมตน คนที่รักดีจะไม่มีวันตกต่ำ คนที่รู้บุญคุณคนนับวันยิ่งเจริญ สิ่งที่ซื้อไม่ได้คือชีวิต สิ่งที่มองไม่เห็นคือใจของคน และสิ่งที่เราต้องอดทนเรียนรู้คือใจของตัวเอง สิ่งที่เราต้องพกไว้เสมอคือสติ และสิ่งที่เราต้องไม่ยึดติดคือปัญหา สิ่งที่ต้องติดตัวตลอดเวลาคือปัญญา เมื่อไหร่ที่เรามีเมตตาจะทำให้รู้ว่าอะไรคือความรักค่ะ และเมื่อไหร่ที่เรามีความกรุณาจะทำให้เราได้เรียนรู้ถึงการให้ความสุขที่จะให้ และเมื่อไหร่ที่เรามีมุทิตาจะทำให้เราทำอะไรด้วยความยินดี และเมื่อไหร่ที่เรามีอุเบกขาจะทำให้เรารู้ว่าการปล่อยวางคือการสร้างความสุขให้กับตัวเอง
อย่าให้ปากของใครมาทำร้ายจิตใจของเรา เพราะว่าปากของเขาไม่ได้มีค่ากับเราขนาดนั้น โฟกัสแค่เรื่องที่ทำให้เรามีความสุขก็พอค่ะ ที่เหลือช่างแม่ง ลกสมองประมาณ